สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ ค่ำคืนวันพุธที่ สิบ กุมภาพันธ์ ตามติดประเด็นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นไปพร้อมๆกันค่ะ ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณอาทิตย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ำคืนนี้นะคะจะยังเห็นทิศทางของความสดใสของราคาบิตคอยน์อยู่นะคะเพราะว่าณปัจจุบันนั้นมีการรายงานข่าวว่านักลงทุนทั่วโลกให้ความสนใจเกี่ยวกับการปรับตัวเพิ่มขึ้นของบิตคอยน์ค่อนข้างมากนะคะ
ค่ะ
ถึงขนาดที่ว่าเป็นคู่แข่งของราคาทองคำที่ถึงแม้ว่าจะปรับเพิ่มทะยานขึ้นมายืนอยู่สักประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์แล้วนะคะ แต่ก็ไปไหนได้ไม่ไกลผิดกับทางด้านของบิตคอยน์ที่สามารถทำสถิติสูงสุดใหม่ได้
คือต้องบอกว่าบิตคอยน์นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการลงทุนที่นักลงทุนสนใจนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะหวือหวา เวลาขึ้นก็ขึ้นค่อนข้างที่จะดีขึ้นค่อนข้างสูง
อืม
แต่เวลาลงก็แรงเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เช่นเดียวกันกับตลาดหุ้นค่ะ ที่วันนี้ต้องบอกว่าอาจจะมีการยุบย่อกันลงไปบ้าง ตลาดหุ้นบ้านเรามีการปรับตัวย่อลงไปนะคะ
อืม
นักลงทุนรอจังหวะในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐที่เตรียมที่จะออกมา ตอนนี้อาจจะเลย wait and see ดูก่อนสถานการณ์ในอนาคตจะเป็นอย่างไรกันด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้เนี่ยนะคะก็ติดตามแล้วค่ะเกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาการนะคะ การฟื้นตัวของเศรษฐกิจในหลากหลายประเทศ การฉีดวัคซีนประสิทธิภาพที่สามารถจัดการกับไวรัสกลายพันธุ์นะคะ เพราะว่าล่าสุดแอฟริกาใต้ก็เห็นระบุบอกว่า แอสตราเซเนกาเนี่ยไม่สามารถจัดการกับไวรัสกลายพันธุ์ในแอฟริกาใต้ได้นะคะ ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ค่อนข้างวิตกกังวลละค่ะ ส่วนทางด้านของการค้นหาต้นตอที่หลายๆคนนะคะ
อืม
หรือว่าทั่วโลกต่างพุ่งเป้าไปที่อู่ฮั่นล่าสุดเนี่ยนะคะก็มีรายงานจาก
ค่ะ
WHO ค่ะ ที่มีการลงพื้นที่ไปที่ประเทศจีนในช่วงต้นเดือนมกราคม เพื่อไปตรวจสอบหาต้นตอว่าการระบาดนั้นเกิดขึ้นที่ไหนนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ออกมาระบุแล้วนะคะ บอกว่าการระบาดไม่ได้เกิดขึ้นจากศูนย์ปฏิบัติการที่เมืองอู่ฮั่นนะ แต่ว่าเราจะต้องมีการตรวจสอบต่อไปค่ะ ซึ่งทางด้านของนายโจไบเดนประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาก็ระบุบอกว่าเดี๋ยวขอศึกษาผลการลงพื้นที่ในครั้งนี้กันซะก่อนละค่ะโดยทางด้านของการรายงานนะคะ จากการลงพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมของ WHO นะคะ หรือว่าองค์การอนามัยโลกค่ะ โดยทางด้านของโฆษกทำเนียบขาวได้มีการระบุว่ารัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนจะทำการศึกษารายงานของ WHO ที่ระบุว่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ไม่ได้มีจุดกำเนิดจากห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ในเมืองอู่ฮั่นหลังจากนี้จะทำการค้นหาจุดเริ่มต้นของไวรัสโควิด ว่ามีการแพร่ระบาดในสัตว์ก่อนที่จะมีการติดต่อสู่มนุษย์หรือไม่ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญดังกล่าวได้เข้าไปในเมืองอู่ฮั่นของจีนที่มีการรายงานพบการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นครั้งแรก เพื่อหาต้นตอการแพร่ระบาด โดยได้มีการเข้าตรวจที่โรงพยาบาลห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์และตลาดสดหลายแห่งในขณะที่มีการสัมภาษณ์ผู้ป่วยรายแรกๆจากโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งนายแพทย์ปีเตอร์เบนเอ็มบาเรก ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมผู้เชี่ยวชาญได้ระบุว่าเส้นทางที่เป็นไปได้มากที่สุดสำหรับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า คือไวรัสมีการกลายพันธุ์จากสัตว์ที่เป็นพาหนะ ก่อนที่จะมีการติดต่อมายังมนุษย์ ซึ่งถือเป็นการปฏิเสธแนวคิดที่ว่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้หลุดออกมาจากห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ในเมืองอู่ฮั่นโดยไม่ตั้งใจ นอกจากนี้นายแพทย์เอ็มบาเรกยังเปิดเผยด้วยว่าผลการสืบสวนทีมผู้เชี่ยวชาญ ไม่พบหลักฐานที่แสดงถึงการแพร่ระบาดครั้งใหญ่ของไวรัสโควิด สิบเก้า ในเมืองอู่ฮั่น หรือที่ใดๆก่อนเดือนธันวาคมปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยค่ะ
ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าคุณโจไบเดนนี่แตกต่างจากคุณโดนัลด์ทรัมป์โดยสิ้นเชิงเลยนะคะ
อืม
ก่อนหน้านี้ใครยังจำกันได้คุณโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าไวรัสโควิด
ค่ะ
สิบเก้า มาจากอู่ฮั่นแน่นอน แต่ตอนนี้คุณโจไบเดนบอกว่าอาจจะต้องทำการศึกษากันก่อนว่าต้นตอที่มาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ
อืม
แต่ว่าขณะเดียวกันในเรื่องของสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น อาจจะมีผลกระทบกันด้วยต่อการบริโภคของประชาชนนะคะ
ค่ะ อา
อย่างล่าสุดค่ะจีนก็มีการออกมาเปิดเผยนะคะ ว่าตอนนี้จำนวนเด็กเกิดใหม่นั้นลดลงค่ะ เพราะว่าส่วนหนึ่งเลยมาจากในเรื่องของค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้น และขณะเดียวกันนะคะ หนุ่มสาวชาวจีนบอกว่าในขณะนี้ถ้าแต่งงานมีครอบครัวไป ในเรื่องของการมีลูกเนี่ยอาจจะยังไม่คิดกันด้วยค่ะ โดยค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้นในประเทศจีนนะคะ ถือว่าเป็นอุปสรรคต่อการกระตุ้นการเกิดอัตราการเกิดในประเทศค่ะ โดยจำนวนเด็กแรกเกิดที่ได้รับการจดทะเบียนในจีนลดลงเกือบ หนึ่งในสาม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สะท้อนว่าการผ่อนคลายนโยบายวางแผนครอบครัวที่ทางการจีนได้อนุญาตให้คู่แต่งงานสามารถมีบุตรได้สองคน หลังจากดำเนินนโยบายลูกคนเดียวมานานหลายทศวรรษ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาประชากรสูงวัยที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และจำนวนแรงงานที่หดตัว ไม่สามารถกระตุ้นให้เกิดการเกิดใหม่ของเด็กได้นะคะ โดยกระทรวงความมั่นคงสาธารณะของจีนก็มีการเปิดเผยค่ะ จำนวนเด็กแรกเกิดที่ได้รับการจดทะเบียนลดลงแต่ สิบจุดศูนย์สี่ ราย สิบจุดศูนย์สี่ ล้านรายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลดลงมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้าค่ะ และปรับตัวลงเป็นปีที่สี่ติดต่อกัน สัดส่วนของเด็กผู้ชายอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เด็กผู้หญิงอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะโดยอัตราการเกิดที่ขยายตัวต่ำลงนะคะ ก็เพราะมาจากผู้หญิงจีนสมัยใหม่ มักชะลอหรือว่าหลีกเลี่ยงการมีบุตร ขณะที่คู่รักหนุ่มสาวก็มีการกล่าวโทษถึงค่าครองชีพที่เพิ่มมากขึ้น และการสนับสนุนด้านนโยบายของภาครัฐที่ตอนนี้ไม่เพียงพอสำหรับครอบครัว ขณะเดียวกันนะคะ วันนี้ทางด้านของสำนักงานสถิติแห่งชาติจีน รายงานดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่สำคัญ ปรับตัวลดลง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมกราคมค่ะ เมื่อเทียบเป็นรายปี ส่วนทางกับเดือนธันวาคมนะคะ ที่มีการขยายตัว ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ถือว่าภาวะการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ยังสร้างความลุ่มๆดอนๆในการฟื้นตัวของเศรษฐกิจอยู่นะคะ จึงไม่น่าแปลกใจค่ะว่าในช่วงปีที่ผ่านมาหลายๆคนหลายๆคู่นะคะ อาจจะตัดสินใจยังไม่มีลูกก่อนนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นสถานะเดียวกันหรือว่าสถานการณ์เดียวกันกับหลายประเทศละค่ะ อย่างทางด้านญี่ปุ่นเองเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่อัตราการเกิดลดลงนะ แต่อัตราการตายด้วยการฆ่าตัวตายก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับค่าครองชีพ
ค่ะ
หรือว่าความเป็นอยู่ในยุคปัจจุบันนะคะ พอพูดถึงประเทศญี่ปุ่นไปดูอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของชิปนะคะ
อืมค่ะ
ตอนนี้เนี่ยกำลังขาดตลาดอย่างมากเลยนะคะ ส่งผลทำให้ แวดวงอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์นั้นค่อนข้างสั่นสะเทือนกระทบไปยังทางด้านของอุตสาหกรรมยานยนต์ด้วยแหละค่ะ โดยล่าสุดนะคะสองค่ายรถยนต์ออกมาระบุเลยว่าได้รับผลกระทบ แต่ว่าค่ายหนึ่งอาจจะกระทบค่อนข้างมาก ส่วนทางด้านของอีกค่ายหนึ่งกลับมียอดขายเพิ่มสูงขึ้นนะคะ เรามาดูเรื่องนี้กันค่ะ ล่าสุดนะคะทางด้านของนายมาโกโตะยูชิดะ ซี อี โอ ของนิสสันได้กล่าวถึงความสำคัญของรถยนต์ไฟฟ้าต่ออนาคตของบริษัทว่า ตอนนี้เนี่ยเน้นสร้างจุดแข็งไปที่การผลิตนำรถยนต์รุ่นใหม่มาใช้แบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกสู่ตลาดนะคะ นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นต้นไป ซึ่งก็สอดคล้องกับการประกาศของนิสสันเมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาว่า ทั้งญี่ปุ่นยุโรปสหรัฐและก็จีนเป็นตลาดเป้าหมายสำคัญสำหรับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ของบริษัทค่ะ ถึงแม้ว่าณปัจจุบันเนี่ยจะได้รับผลกระทบอย่างหนักจากปัญหาเซมิคอนดักเตอร์ขาดตลาดทั่วโลก กระทบต่อการผลิตทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งนิสสันได้ร่วมมือกับซัพพลายเออร์เพื่อบรรเทาผลกระทบดังกล่าวนะคะ ในขณะที่ โตโยต้ามอเตอร์ ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของญี่ปุ่นก็ได้มีการปรับทบทวนคาดการรายได้สุทธิในปีงบการเงิน ที่จะสิ้นสุดเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปรับเพิ่มขึ้นนะคะเป็น หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเยน หรือ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง หมื่นล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น สามสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากการคาดการณ์ครั้งก่อนค่ะ เมื่อเดือนพฤศจิกายน หลังจากที่บริษัทนั้นมียอดขายเติบโตได้อย่างแข็งแกร่ง ท่ามกลางการฟื้นตัวจากภาวะโควิด สิบเก้า ถึงแม้ว่าจะยังได้รับผลกระทบจากการขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์ก็ตามนะคะ และคาดว่ารายได้จากยอดขายรถยนต์จะแตะที่ระดับ ยี่สิบหกจุดห้า ล้านล้านเยน เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากตัวเลขคาดการณ์ครั้งก่อน รับแรงหนุนจากเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวทั้งในจีนและก็สหรัฐอเมริกาค่ะ
อืม บางบริษัทไม่มีชิปนะคะ ก็อาจจะทำให้การผลิตลดลง
อืม
พอการผลิตลดลงก็จะทำให้เกิดการจ้างงานน้อยลงด้วยนะคะแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาทั่วโลกเลยนะคะอย่างล่าสุดค่ะทางด้านของเกาหลีใต้เขาก็มีการออกมาเปิดเผยเช่นเดียวกันนะคะ
อืม ค่ะ
ในตัวเลขของการจ้างงานเดือนมกราคม พบว่ามีการต่ำที่สุดในรอบ ยี่สิบสอง ปีค่ะ ตัวเลขดังกล่าวนะคะก็สะท้อนออกมาแล้ววันนี้มีการเปิดเผยออกมาด้วย ส่วนหนึ่งเลยเกิดจากสถานการณ์ในเรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น แต่ทิศทางหลังจากนี้ค่ะเขาก็ยังคงมองนะคะว่าจำนวนคนว่างงานของเกาหลีใต้ก็อาจจะยังคงอยู่ในระดับสูงอยู่ค่ะ โดยทางด้านของสำนักงานสถิติแห่งชาติเกาหลีใต้นะคะ เปิดเผยการจ้างงานในเดือนมกราคม ลดลง เก้าแสนแปดหมื่นสองพัน ตำแหน่ง เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ทำสถิติลดลงสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในรอบกว่า ยี่สิบสอง ปี นับตั้งแต่ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยจำนวนผู้มีงานทำทั้งหมดของเกาหลีใต้ในเดือนมกราคม อยู่ที่ ยี่สิบห้าล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน คน ขณะที่การจ้างงานแบบรายปีนะคะ ยังคงลดลงติดต่อกันเป็นเดือนที่ สิบเอ็ด นับตั้งแต่มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นในช่วงสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดค่ะโดยจำนวนคนว่างงานของเกาหลีใต้ในเดือนมกราคมนะคะ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนประมาณ สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน ถือว่าเป็นสถิติการว่างงานสูงที่สุดนับตั้งแต่เริ่มเก็บข้อมูลเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้า ร้อยสี่สิบสอง ขณะที่อัตราการว่างงานของเกาหลีใต้ปรับตัวขึ้น หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปี แต่ที่ระดับ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ประชาชนลดกิจกรรมนอกบ้าน กระทบต่อภาคบริการทั้งอาหารที่พัก ค้าส่งแล้วก็ค้าปลีกค่ะ โดยทางด้านของนายกรัฐมนตรีชุงเยคยุนของเกาหลีใต้นะคะ เขามีการเปิดเผยนโยบายเรื่องการเว้นระยะห่างทางสังคม ซึ่งรวมถึงการห้ามรวมตัวของประชาชนตั้งแต่ ห้า คนขึ้นไป เพื่อรับมือกับการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในช่วงวันหยุดตรุษจีนก็คือจะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้อีกด้วยค่ะ
ช่วงนี้นะคะหลายๆประเทศนะคะมีการหยุดในช่วงเทศกาลตรุษจีนอย่างเวียดนามเองก็หยุดแล้วนะคะแล้วก็บรรยากาศเรื่องของการเดินทางก็น่าจะคึกคักมากยิ่งขึ้นและก็อย่างไรก็ตามค่ะช่วงเวลานี้นะคะก็เป็นช่วงเวลาทองที่หลายๆคนอาจจะใช้ในการทบทวนการลงทุนด้วยดังนั้นช่วงหน้าเราจะมาประเมินกันค่ะหลังจากที่ปัจจัยต่างๆเปลี่ยนแปลงไปในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นจุดสตาร์ทรอบใหม่ของตลาดหุ้นไทยแล้วหรือยังช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบกันนะคะ
ค่ะ
กลับเข้าสู่เบรกที่สองของรายการค่ะมาในเบรกนี้นะคะเราจะมาประเมินภาพรวมการลงทุนกันต่อนะคะว่าณปัจจุบันเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์แล้วมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของนายโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านก็ถือว่าผ่านนะคะจากความคิดเห็นทั้งสองสภาในขณะเดียวกันค่ะก็มีความคาดหวังนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจด้วยดังนั้นพอร์ตการลงทุนที่เหมาะสมสำหรับนักลงทุนตั้งแต่ช่วงเวลานี้เป็นต้นไปจะต้องมีการจัดสรรพอร์ตอย่างไรนะคะไปพูดคุยกันกับคุณชาตรีโรจนะอาภาค่ะรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์และพัฒนาผลิตภัณฑ์จากบริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี เอส ที ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณชาตรีคะต้องมาขอคำแนะนำกันสักหน่อยนะคะในช่วงเวลานี้เริ่มมีข่าวดีต่างๆมากมายนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐท่ามกลางโควิดต่างๆที่ตอนนี้หลายๆประเทศได้วัคซีนแล้วไทยก็กำลังจะได้ด้วยนะคะมันจะส่งผลยังไงบ้างคะต่อทิศทางแล้วก็บรรยากาศการลงทุนนะคะ
ครับผมสำหรับบรรยากาศการลงทุนในตลาดทุนนะฮะก็อย่างที่ว่าไปว่ามีเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐนะฮะแล้วก็แต่ละประเทศเนี่ยก็เริ่มเห็นความคืบหน้าเรื่องการแจกจ่ายวัคซีนเนาะโดยเฉพาะในอเมริกาในยุโรป และกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วนะทำให้เราเชื่อว่าในภาพของเศรษฐกิจเองเนี่ยมันจะค่อยๆฟื้นตัวนะฮะจากความเชื่อมั่นของคนที่รู้สึกว่าเออมีการจ่ายวัคซีนแล้วมีเม็ดเงินที่ลงทุนในระดับรากหญ้าแล้วไอ้ธุรกิจต่างๆที่ถูกล็อกดาวน์และหยุดไปเนี่ยจะค่อยๆกลับมานะฮะอย่างของไทยเองก็เช่นกันทางรัฐบาลเองก็เพิ่งจะผ่อนคลายมาตรการดูแลเรื่องของโควิดให้มันให้มันผ่อนลงนะฮะสามารถทำธุรกิจได้มากขึ้นเราก็มองว่าในช่วงนี้ครับคือไตรมาสหนึ่งไปจนถึงไตรมาสสองจะเป็นช่วงเวลาที่
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนจะได้ enjoy หรือ happy กับเรื่องของการกลับมาของภาคธุรกิจต่างๆทำให้ภาพรวมตลาดหุ้นในช่วงเวลานี้ฮะน่าจะเป็นขาขึ้นอยู่นะฮะทั้งในต่างประเทศรวมถึงในไทยเองด้วยครับ
อืม ค่ะ เชื่อว่านักลงทุนอยากได้ฟังคำนี้แหละค่ะ คำว่าขาขึ้นของตลาดหุ้นนะคะ รอบนี้ถือว่าเป็นรอบที่สิ้นสุดการปรับพักฐานไปแล้วหรือยังคะ เพราะว่ามันมีจังหวะของการไล่ขึ้นมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว และพอช่วงปลายมกราคมก็เริ่มมีการปรับฐานบ้างบางส่วนนะคะ
ครับ
มารอบใหม่รอบนี้เม็ดเงินเติมเข้ามาขาขึ้นรอบใหม่ใหญ่กว่าเดิมไหมคะ
ครับคือมองว่าในช่วงที่ผ่านมานะตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ยดัชนีหุ้นไทยเนี่ยถูกไล่ราคาขึ้นมาเยอะส่วนใหญ่ก็จะมาจากการที่สมัยช่วงปลายปีถึงต้นปีครับนักลงทุนต่างชาติเองเนี่ยเขามองว่าเศรษฐกิจเอเชียเองน่าจะฟื้นตัวได้ดีจากเรื่องของโควิดที่มันฟื้นตัวด้วยไทยเป็นประเทศที่มีการส่งออกและท่องเที่ยวเยอะที่สุดในพอชั่นของ
ค่ะ
จี ดี พี นะฮะเขาก็เลยมาไล่ซื้อหุ้นไทยกันแล้วก็ไล่ขึ้นมาพอถึงเมื่อสักวีคที่ผ่านมาครับก็เริ่มมีสลับขายออกไปบ้างการขายทำกำไรออกไปซึ่งเป็นเรื่องปกติของตลาดหุ้นนะฮะตอนนี้เริ่มสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยกลับมาซื้อใหม่ละผมก็มองว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
ภาพของเม็ดเงินที่ไหลเข้ามาในภูมิภาคเอเชียเนี่ยครับมันจะยังมีต่อเนื่องนะไปจนถึงกลางปีเลยนะตามการฟื้นตัวของภาคเศรษฐกิจจริงๆเนี่ยนะฮะแล้วก็ประเทศในกลุ่มเอเชียอย่างเราเองเนี่ยจะน่าสนใจมากเพราะถือว่าเป็นประเทศที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของการส่งออกท่องเที่ยวมากที่สุดนะผมเลยมองว่าภาพของไซเคิลการขึ้นของรอบนี้ครับมันจะสอดคล้องไปทั้งในแง่ของเงินที่ไหลเข้านะฮะในแง่ของกำไรที่ประกาศออกมาซึ่งเนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้านี้เดือนนี้สิเดือนนี้แหละกลางกลางเดือนก็จะเริ่มเห็นงบการเงินที่ออกมาซึ่งแบงค์ที่ออกไปแล้วครับกลุ่มแบงค์ที่ออกไปเนี่ยก็ถือว่าดีกว่าที่คาดนะในแง่ว่า
ค่ะ
เอ็น พี แอล ไม่ได้เยอะนะฮะแล้วก็ภาพรวมของการ guidance หรือมุมมองของ ผู้บริหารเองก็ไม่ได้แย่นะเราก็เลยมองว่างบการเงินไตรมาสสี่ที่ประกาศออกมานี้อาจจะเป็นตัวช่วย
ค่ะ
drive ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยมันกลับไปขึ้นขาขึ้นได้สูงกว่าเดิมนะแล้วก็มองว่าระดับดัชนีของหุ้นไทยที่ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดจะถึง หนึ่งพันหกร้อย จุดในช่วงไตรมาสสองเนี่ยมันดูเป็นไปได้นะเป็นไปได้
ค่ะ เราพอจะมีปัจจัยอื่นๆที่เข้ามาสนับสนุนการปรับตัวขึ้นในรอบนี้เพิ่มเติมไหมคะ
อ๋อครับก็เรื่องนอกนอกจากเรื่องของวัคซีนแล้วนะฮะเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจรัฐบาลเองก็จะเห็นได้ว่าช่วงที่ผ่านมาครับมีโครงการมาเรื่อยๆเลยนะฮะตั้งแต่เราชนะใช่ไหมฮะ
ค่ะ อา
โครงการต่างๆที่ใส่เงินเข้าไปเองเนี่ยช่วงนี้เราก็จะเห็นว่าเริ่มเม็ดเงินเศรษฐกิจจริงๆเนี่ยมันเริ่มหมุนเวียนแล้วนะแล้วถ้าไปดูในสิ่งที่ธนาคารประกาศงบออกมาที่ผ่านมาจะเห็นว่าตัวเลข
ค่ะ
เอ็น พี แอล เนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวขนาดที่เราเคยตกใจกันเอาไว้คือมันเพิ่มแหละแต่อยู่ใน stage ที่ว่ามันไม่ได้เห็นการเร่งตัวขึ้นของ เอ็น พี แอล อย่างน่าสำคัญอย่างเป็นนัยสำคัญก็แสดงให้เห็นว่าภาพของเศรษฐกิจเองเนี่ยมันยังมีความแข็งแรงอยู่ในภาคการบริโภคต่างๆนะแล้วก็หวังว่าเนี่ยการท่องเที่ยวเนี่ยการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะเริ่มทยอยเห็นแล้วเริ่มจากคนไทยเที่ยวกันก่อนนะเดือนเมษาเนี่ยนะฮะก็
ค่ะ ค่ะ
การเรื่องของโควิดวัคซีนเองหรือว่าเรื่องการ control ทำได้ดีอยู่เราเชื่อว่าไอ้การท่องเที่ยวเนี่ยจะช่วยทำให้เศรษฐกิจในประเทศมันเริ่มหมุนได้มากขึ้นแล้วก็รอ season การท่องเที่ยวเราคือไตรมาสสามไตรมาสสี่เนี่ยก็จะเริ่มกลับมานะฮะเริ่มกลับมา
ค่ะ ช่วงจังหวะที่ตลาดหุ้นขึ้นนะคะ ปัจจัยอะไรต่างๆก็ดูดีไปหมดค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องให้คุณชาตรีช่วยเตือนกันซะหน่อยนะคะสำหรับนักลงทุน เพราะว่ามันก็ยังมีปัจจัยเสี่ยงรออยู่ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็สำหรับปัจจัยเสี่ยงนะครับผมคิดว่าเรื่องหนึ่งเรื่องแรกต้องดูเลยคือเรื่องของสหรัฐนะฮะว่าไอ้นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งมันผ่านสภาไปแล้วเนี่ยมันจะเอามาใช้จริงได้ไหมนะเพราะว่ามันอยู่ในขั้นของการแปรยติแล้วก็อนุมัติขั้นสุดท้ายนะซึ่ง
ค่ะ อา
ในกำหนดการเนี่ยมันควรจะจบก่อนเดือนมีนาคมประมาณกลางเดือนนะเพราะว่ามาตรการชุดเก่าหมดอายุแล้วถ้าตรงนี้มันถูก
ค่ะ
delay ออกไปอีกเนี่ยทำให้โมเมนตัมของเศรษฐกิจสหรัฐที่เป็นตัวใหญ่สุดเนี่ยมันชะลอตัวลงไปนะฮะเรื่องที่สองเนี่ยผมมองว่าเรื่องงบการเงินเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะเพราะว่าคนเนี่ย question กันเยอะหรือสงสัยกันเยอะว่าเอ๊ะไตรมาสสี่
ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ไตรมาสหนึ่งนี่เป็นอย่างไรนะซึ่งตามความคาดหวังของคนนะครับจะมองว่าไตรมาสสี่แน่ๆว่าจะต้องดีกว่าไตรมาสสามแน่นอนนะฮะอ่าแล้วก็มันจะต้องบอกไปถึงไตรมาสหนึ่งและสองของปีนี้ด้วยนะซึ่งอ่าที่ผ่านมาแบงค์ทำได้ค่อนข้างดีนะแต่ว่าในกลุ่ม
ค่ะ
sector อื่นเนี่ยเรายังไม่ค่อยแน่ใจโดยเฉพาะภาคของการท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องของอสังหาริมทรัพย์เองเนี่ยซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ว่ามันจะฟื้นตัวดีไม่ดียังไงอยู่ที่ตรงนี้แหละนะผมคิดว่าตรงนี้ก็เป็นจุดที่สองที่ต้องดูจุดที่สามนี่คือเรื่องของการกระจายวัคซีนและเรื่องของผลข้างเคียงต่างๆนะฮะอันนี้เราก็เริ่มเห็นแล้วว่าข่าวสารด้านวัคซีนมันเริ่มเยอะขึ้นนะว่าพอแจกจ่ายไปส่วนหนึ่งนะก็เริ่มเจอปัญหาเรื่อง
อา ค่ะ ค่ะ
side effect ต่างๆนะหรือเรื่องของประสิทธิภาพวัคซีนเองก็ไม่ตรงกับสิ่งที่เคยแถลงไว้ตอนต้นนักเท่าไหร่นะซึ่งตรงนี้จะเป็น dynamic ที่ค่อนข้างติดตามดูว่าถ้าวัคซีน distribute ไปแล้วแจกจ่ายไปแล้วเกิดผลข้างเคียงเยอะทำให้เกิดการชะลอการแจกจ่ายวัคซีนหรือถ้าวัคซีนปัจจุบันที่เป็นปัญหาอยู่คือมันขาดตลาดนะฮะคือไม่พอใช้กันว่างั้นเถอะถ้ามันผลิตได้ช้าเนี่ยก็ทำให้ความเสี่ยงเรื่องของการฟื้นตัวเศรษฐกิจที่มาจากการท่องเที่ยวเองเนี่ยมันอาจจะถูก
ค่ะ
delay ออกไปนะผมคิดว่าจุดที่สามคือเรื่องของวัคซีนเนี่ยก็ต้องติดตามดูเหมือนกันก็เป็นสามจุดหลักๆที่เรามองว่า ต้องต้องต้องดูเป็นปัจจัยเสี่ยงในระยะสั้นนะฮะ
ค่ะพอประเมินภาพรวมอย่างนี้แล้วเนี่ยนะคะหลายๆคนบอกว่าพอจะเห็นภาพที่อาจจะต้องมีความระมัดระวังกันมากยิ่งขึ้นหรือว่ารอติดตามนะคะแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยก็อยากจะจัดพอร์ตค่ะรับกับโอกาสการลงทุนรอบใหม่ในรอบนี้ด้วยเรามีคำแนะนำสำหรับไฮไลท์กลุ่มที่น่าสนใจให้กับนักลงทุนยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ถ้าเป็นพอร์ตการลงทุนที่ลงทุนได้ได้หลายๆแห่งในทั่วโลกนะผมก็คิดว่าปัจจุบันเนี่ยตลาดหุ้นที่น่าสนใจนะฮะจะเป็นตลาดหุ้นสหรัฐและจีนนะฮะซึ่งต้องบอกว่าในอนาคต
ค่ะ ค่ะ
หนึ่ง สอง ถึงสาม ปีข้างหน้าครับภาพรวมเศรษฐกิจและตลาดหุ้นมันจะถูก drive ด้วยเทคโนโลยีนะฮะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเจ้าของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ในสหรัฐไม่ก็เป็นของจีนนะฮะผมก็เลยมองว่าภาพของ
ค่ะ
บริษัทจดทะเบียนในตลาดเหล่านี้เนี่ยมันมีส่วนที่มีเทคโนโลยี base ค่อนข้างเยอะนะแล้วก็น่าสนใจด้วยนะผมคิดว่าถ้าสามารถกระจายการลงทุนในต่างประเทศได้แบ่งสักส่วนหนึ่งนะฮะไปลงทุนในตลาดต่างประเทศบ้างโดยเฉพาะที่เราโฟกัสเนี่ยจะเป็นสหรัฐและก็จีนอย่างที่ว่าไปนะฮะ ถ้ามองในภาพของตลาดหุ้นไทยเองนะเราก็มองว่าระดับดัชนีปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะขึ้นมาแล้วนะแต่มันมีการพักฐานไปแล้วกลับมาใหม่เนี่ยก็ยังพอจะลงทุนได้อยู่นะเพียงแต่ว่าการลงทุนในตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยเนื่องจากว่ามันมันมันขึ้นมาเยอะพอสมควรละนะแล้วก็
ค่ะ
upside อย่างนี้ไปเองจะเป็น หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ หนึ่งพันหกร้อย เองนะจะไม่ได้เยอะมากเมื่อเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะอาจจะต้องเลือกกลุ่มอุตสาหกรรมนิดนึงนะซึ่งเราก็มองว่าในปัจจุบันกลุ่มที่น่าสนใจ ฟื้นตัวมายังไม่เท่าก่อนหน้าโควิดนะฮะแล้วก็มีอนาคตที่จะกลับไปเป็นจุดเดิมได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวนะฮะซึ่งเราก็มองว่า
ค่ะ
หุ้นในกลุ่มนี้หลายๆตัวถูกเทขายมาเยอะในปีที่ผ่านมาตอนนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปได้อีกนะฮะเราก็คิดว่ากลุ่มพวกธุรกิจที่เป็นสายการบินนะฮะธุรกิจที่เป็นท่าอากาศยานธุรกิจที่เป็นโรงแรมต่างๆเนี่ยเราคิดว่าวันนี้มันน่าจะอยู่ในจุดที่ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วและกำลังจะฟื้นตัวขึ้นไปนะนี่ก็ก็มีคำแนะนำอันนี้เป็นรายตัวนะฮะของทาง เค ที บี เอส ซี เองเนี่ยนักวิเคราะห์เองก็ให้ target เอาไว้เหมือนกันนะฮะว่าที่น่าสนใจเนี่ยจะเป็นพวก
ค่ะ
เอ โอ ที นะฮะเราให้ target price เอาไว้ที่ เจ็ดสิบเจ็ด บาทนะฮะตัว
ค่ะ
Asian Aviation หรือ เอ เอ วี นะฮะนักวิเคราะห์เราให้ target price เอาไว้ที่ สามบาทหกสิบ นะแล้วก็ตัว Centel นะที่เป็นภาคของโรงแรมเนี่ยให้ target price เอาไว้ที่ สามสิบห้า บาทนะครับนี่ก็เป็นกลุ่มที่คิดว่าได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในรอบนี้นะแล้วก็เป็นกลุ่มที่เรามองว่า นักตลาดเนี่ยยังไม่ได้ให้ยังไม่ยังไม่ได้ให้ value หรือยังไม่ได้ไล่ราคาไปจนเกินกว่าปัจจัยพื้นฐานของมันอันนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ อ่านะคะจะได้เป็นตัวที่นักลงทุนได้ทำความเข้าใจนะคะไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็จะได้ทยอยสะสมหรือว่าซื้อลงทุนกันได้นะคะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณชาตรีคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะก็ถือว่าเป็นคำแนะนำที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะสำหรับการปรับตัวขึ้นรอบใหม่ของทั้งตลาดหุ้นไทยและก็ความน่าสนใจของการลงทุนในตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามเหล่านี้ได้หรือว่าไปสอบถามนะคะขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี เอส ที ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะมีทางเลือกการลงทุนอื่นๆที่น่าสนใจรออยู่ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ต้องยอมรับนะคะว่าในส่วนของวิกฤตที่เกิดขึ้นไวรัสโควิดสิบเก้า
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นนะคะทำให้หลายๆคนหันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้น
อืม ใช่ค่ะ
มีการซื้อประกันเพิ่มมากขึ้น หรือว่ามีประกันอยู่แล้วก็ซื้อเพิ่มขึ้นด้วยและขณะเดียวกันนะคะบริษัทประกันก็มีการตอบโจทย์นะคะ
อืม
คนที่จะไปซื้อประกันก็คือมีการออกรูปแบบกรมธรรม์ที่เหมาะสมกันด้วยนะคะ อย่างล่าสุดค่ะทางด้านของเมืองไทยประกันชีวิตนะคะ มีการเปิดโครงการ Super Health ตอบโจทย์ทุกการคุ้มครองสุขภาพค่ะโดยทางด้านของคุณสาระล่ำซำกรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดนะคะ หรือว่า MTL มีการเปิดเผยในการแถลงข่าวผ่านโปรแกรม Zoom ค่ะ ตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านความคุ้มครองสุขภาพ บริษัทเปิดโครงการ Super Health นะคะ เพื่อเสนอความคุ้มครองสุขภาพที่ตอบโจทย์ความต้องการในทุก segment ให้เข้าถึงกลุ่มอายุที่หลากหลาย เลือกซื้อได้ตามไลฟ์สไตล์ค่ะ เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ โครงการ ดีคิส โดดเด่นด้วยความคุ้มครองที่ช่วยดูแลค่าใช้จ่ายส่วนเกิน คุ้มครองค่าห้องเดี่ยวมาตรฐาน ค่าห้องผู้ป่วยหนัก ไอ ซี ยู ค่าหมอ ค่ายา ค่าตรวจ ค่าผ่าตัด ค่ารักษาพยาบาลกรณีแอดมิดเหมาจ่าย ในวงเงินเดียวสูงสุดถึง ห้า ล้านบาท ต่อการเข้าพักรักษาตัวครั้งใดครั้งหนึ่งค่ะ คุ้มครองตั้งแต่วัยเด็กนะคะ รับประกันตั้งแต่อายุ สามสิบ วันถึง เก้าสิบเก้า ปี นอกจากนี้ยังขยายอายุรับประกันสัญญาเพิ่มเติมประกันสุขภาพ Elite Health หรือการดูแลแบบเหนือระดับ ครอบคลุมไปยังกลุ่มเด็กมากยิ่งขึ้น จากเดิมอายุรับประกัน สิบแปดถึงแปดสิบ ปี ขยายเป็นตั้งแต่อายุ สิบเอ็ดถึงแปดสิบ ปี พร้อมคุ้มครองจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี คุ้มครองสุขภาพทั้งโรคระบาด โรคร้ายแรง โรคทั่วไป และอุบัติเหตุ แบบจ่ายตามจริง ยี่สิบถึงหนึ่งร้อย ล้านบาทต่อปีด้วยค่ะ
ไปดูกันต่อนะคะสำหรับใครที่อยากจะหาโอกาสการลงทุนในตลาดหุ้นจีนนะคะ วันนี้ก็มีกองทุนแนะนำมาฝากกันละค่ะ
ค่ะ
จากมุมมองของบลจ.กสิกรไทย ที่ระบุว่าแนวโน้มการเติบโตของเศรษฐกิจจีนนั้นเป็นที่น่าสนใจนะคะ แนะนำการลงทุนในกองทุนเปิด K China หุ้นทุนค่ะ ซึ่งตัว K China นี้จะลงทุนในหุ้นจีนครอบคลุมทุกตลาดทั่วโลก เป็น All China เป็นหุ้นจีน A Share H Share และหุ้นจีนที่จดทะเบียนในสหรัฐอเมริกานะคะ นโยบายการลงทุนผ่านกองทุนหลัก เจ พี Morgan Fund China Fund Class เจ พี เอ็ม China I ซึ่งเป็นสกุลเงิน ยู เอส ดี หรือว่าดอลลาร์ เน้นลงทุนในหุ้นจีนเติบโตที่เน้น growth คุณภาพสูงก็คือ High Quality และอยู่ในกลุ่มธุรกิจใหม่อย่าง New Economy ด้วยนะคะ กองทุนนี้สามารถสร้างผลการดำเนินงานที่ติดท็อป สิบ จากกองทุนหุ้นจีนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กองทุนทั่วโลก ในช่วง หนึ่ง ปีที่ผ่านมาสามารถทำผลตอบแทนได้ที่ระดับ เจ็ดสิบจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ชนะ Benchmark ที่ สามสิบจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ และขนาดกองทุนของ เจ พี Morgan Fund China Fund เติบโตสูงถึง สองร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลา เจ็ด เดือนค่ะ ล่าสุดสำหรับคนที่จะลงทุนนะคะ เขาจัดโปรโมชั่นลดค่าธรรมเนียมการซื้อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อหรือสับเปลี่ยนเข้าผ่านแอปพลิเคชัน K Plus K My Fund และบริการ K Cyber Invest ระหว่างวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ถึง สิบห้า มีนาคมนี้ค่ะ
ทางเลือกการลงทุนนะคะ มีมาฝากทุกวันเป็นประจำนะคะ ดังนั้นถ้าไม่อยากจะพลาดการลงทุนต้องติดตามรายการของเราด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วพรุ่งนี้กลับมาพบกันนะคะ สี่ทุ่มเป็นต้นไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ